ได้ยัง ชอบไหม แล้วเดี๋ยวเนี่ยมาเพิ่มให้อีกคันหนึ่งเนี่ย แล้วจะใช้ได้ไหมสองคันเนี่ย หรือแบ่งให้เพื่อนหรือแบ่งให้เพื่อนจ๊ะ พ่อของน้องรับจ้างทั่วไป เดี๋ยว
ขอโทษทีนะคุณยายนะ ผมพาพอร์ตมา
กังวลก็หลังนี้เหรอไม่ใช่อีกหลัง
ค่ะหลังนี้อีกหลังหรือว่าหลังนี้คะถ้าหลังนี้ กำลังดำเนินการ
อันนี้หลังนี้คือที่ตอนแรกที่ภาพที่ส่งมาให้ดูใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่าจำได้ว่าหลังคาสีเขียวที่น้องก็เดินเข้ามา
ค่ะ
อ๋อรื้อออกแล้วเหรอ
ค่ะรื้อออกแล้วเพราะว่ามันไปติดวันหยุดแล้วที่
คือพื้นที่เราคือกองทัพเนี่ยมันจะมีตรงสองส่วน ส่วนที่โรงพยาบาลกองทัพรับผิดชอบเองในพื้นที่จะมีโรค
โอเคน้ำฝน
อืม
โอเค
ไม่ฟิตสำหรับ เราจะจับประสานกับของทางสาธารณสุข
อ่าฮะ
ทางราชการแล้วก็
โอเค
ของเรา จะต้องมาดูเป็นระยะอีกอันหนึ่งก็คือของคุณตา
อ่า
เขาเป็นมะเร็งกระเพาะระยะสุดท้าย
อ่าฮะ
แต่ว่าใส่สาร
อ่าฮะ
ทีนี้จากคลิปที่ส่งไปให้เนี่ยเราก็เตรียมอุปกรณ์บางอย่างมาให้สำหรับครอบครัว
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็คงจะ ดูแลเรื่องที่เป็นห่วงเรื่องของ pain control คือการลดอาการปวดนี่เขาให้แบบมอร์ฟีนแบบเป็นน้ำแต่อีกอันหนึ่งที่เราอาจต้องดู
เชื่อปู่ย่าตายายและครูบาอาจารย์ค่ะ
ถ้าเขาใส่
ได้ขอบคุณคุณครูเองบ้างที่คุณครูได้ช่วยเหลือหนูมาเป็นอย่างดีเลย มองหน้าคุณครูดิ ขอบคุณครูเองดีจ้ะ
ประสานกันแล้วกันคุยกันหน่อยจะได้พูดคุยกันนะครับ
เออ ยิ้มเหมือนพี่ฝนเนี่ยพี่ฝนยิ้มใหญ่เลย
แล้วคุณแม่
ไม่
ไม่ใช่ภรรยาเขา
เสียแล้วค่ะ
ภรรยาเสียแล้วก็อยู่คนเดียว
ปี62มารับมอบอะไรทางอบต.ตรงนั้นมาช่วยทำ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เหมือนหมุนเวียนกลับแต่ว่าเขานอนอยู่ตอนนี้มันไหลออกมาเยอะ
เป็นยังไง เป็นเด็กดีเยี่ยมมาก แล้วก็ให้ทำไม ให้ช่วยเหลือใคร ให้ช่วยเหลือผู้อื่น เหมือนที่คนอื่นมาช่วยเราในตอนนี้ ถูกไหมโอเค ดีมากตั้งใจเรียนหนังสือได้ข่าวว่าเรียนเก่ง สอบได้ที่เท่าไหร่คะ ที่สอง
นะครับไข่ขาวเนี่ยยังพอไหวแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดเราได้นมผงหรืออะไรพวกเนี้ยมันจะถูกทำลายไปเรื่อยๆ สิ่งที่เราต้องการคือมันต้องไม่ต่ำกว่า 3.5 ตอนนี้มัน 3.7 แต่มันจะอยู่ได้ประมาณ 21 วัน นั่นหมายความว่าสิงหากันยาเนี่ยมันจะเริ่มลดร่อยหรอลงไปถ้าเราให้ไม่พอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องไข่ขาว
คุณปู่ได้ยินไหม โอเคสู้ไหม สู้ไหม สู้ยักหน้านี่คือสู้นะ โอเค เอาขอเสียงหน่อยที่ไม่ได้ยินเสียงเลยวันนี้มาที่ไหนเนี่ยโรงเรียนอะไรครับ โรงเรียนอะไรครับ โรงเรียนอะไรครับมาโรงเรียนอะไรครับโรงเรียนนี้โรงเรียนอะไรครับ อะไรนะครับ โรงเรียนอะไรนะครับ โรง เอาเร็ว เอาเร็วไปยืนเลย เอาหน้ามางี้ อย่าจับร้อนลูกอย่าจับ
ไปยืนไป
นะดึงออกไปอันหนึ่งแล้วก็เอา
ถ้าไปแถวสอง เนี่ยตรงกลาง
นั่นแหละจ้ายืนตรงข้างหลังนะจ้า โอเคเอานั่นแหละเอาจ้ามา เพลงจัดการแล้วก็มอบของกันนะโอเคเอา ไปลูก คนนี้ชื่อโรลี่เหรอครับ พร้อมยังนั่นแหละดีมาก
มันเห็นมากกว่าเดิมไหมนะลูก